สวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้ เป็น vlog ที่ต้องบอกว่าไม่ตั้งใจจะทำแต่ก็ อยากลองทำดูซะหน่อย ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า ก็เป็น vlog ที่ ผมเนี่ย มาพากย์ฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ พี พี ที วี นะครับ จริงๆไม่ใช่แมตช์แรกหรอกก็ประมาณสัก สี่แมตช์แล้วนะฮะแมตช์นี้เป็น แมตช์สำคัญของไทยครับ ก็เจอกับทางด้านของคาซัคสถานนะฮะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ พี พี ที วี นะฮะ เดี๋ยว insert พี พี ที วี ให้ดูครับ ถ้าไทย ผ่านคาซัคสถานไปได้พวกเขาจะทำสถิติ ที่ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ไม่ใช่สิ ไม่เคยที่ทีมชาติไทยจะทำได้มาก่อนนะฮะ ก็ เอ่อพากย์ไปน่าจะลุ้นไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในสตูดิโอกันดีกว่าว่า ผมเนี่ย จะตื่นเต้นขนาดไหน ไปดูกัน
A few moments later.
เตรียมความพร้อมนะฮะความสุดท้าย ตอนนี้อยู่กับพี่แชมป์ครับวุฒิคุณ นี่ bye bye นะครับ vlog ผมนะ จะไปลงใน YouTube <laughs> พี่แชมป์วันนี้คิดว่าเราจะทำยังไงดีกับคาซัคสถาน ดูตัวผู้เล่นแล้วเป็นไงบ้างพี่
ต่อยล่างครับ
เฮ้ย
วันนี้ต่อยล่าง แอบทุบข้างล่าง
เออ
พวกพวกฝรั่งพวกบราซิลโอนเนี่ย ทุบล่างจบ
โหดร้ายมาก คนคนนี้
นี่เอาจริงจังแล้วเนี่ย
ไม่จริงจังเลยไม่มีอะไรจริงจังเลยพี่
เอาไม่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 จริงจังผมตอบถูกแล้วทั้งนั้น
ไม่มีอะไรจริงจังเลยครับผม
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงพากย์อาจจะ
อืม
อัดคลิปตอนที่แบบถ้าไทยยิงได้แล้วดีใจมาให้ดูเพราะว่า
อืมน่าจะได้เฮ
พากย์ไปก็เชียร์ไปเนาะ
น่าจะได้เฮครับ คือหมายถึงว่าพอเรายิงอ่ะ อารมณ์หลัง
เอ
เข้าไงเออ
อเออ อยากเห็นเหมือนกันก็วันที่เสมอโมร็อกโกไม่ได้อัดโอ้โหได้ตอนนั้นก็เสียงหลงเหมือนกัน
วันนั้นพีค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 
เออวันนั้นก็เสียงหลงเหมือนกันแต่ก็วันนี้ก็หวังว่าจะจะมีขึ้นอีก
วันนั้นพีค
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ กฤษดา จิรวัตรครับเบิ้ลจังหวะนี้อืมจ่ายแรงไปหน่อยครับ บอลมัน ออกข้างไปเลยครับ
โค้ชหมีเนี่ยคุยกับคุณวีรพลบอกว่า พอรู้ว่าเป็นคาซัก นักเตะไทย คึกคักนะครับ ไม่กลัวนะครับ
ใช่ครับ
คือเคยเจอกันมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้แพ้แบบสู้ไม่ได้นะครับ
คาซัคสถานจะเล่นแบบนี้นะครับ จะใช้ลีโอฮิกุต้าเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นผู้เล่นคนที่ห้านะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีนะครับหมายเลขเอ่อหมายเลขสองนะครับ อายุ สามสิบห้า ปีครับปีนี้ เจ้าของ สถิติผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของโลกนะครับห้าสมัยด้วยกันครับ จังหวะนี้พยายามไปบีบอยู่ครับ อภิวัตรแล้วโดนตัดกลับมาครับ ดักลาส ดักลาสจะไหลสั้นไปหน่อยครับ กฤษดาต้องเอาออกข้างไปเลยครับ จังหวะติด สุภวุฒินะครับจังหวะนี้ของไทยครับ ให้ไปที่จิรวัตรสอนวิเชียรกฤษดาครับกฤษดาดึงกินพื้นที่มาครับจะให้กับสุภวุฒิโดนเคลียร์ออกมาครับสุทกลอฟสกัดได้ครับ
เหนียวซะด้วยครับ สิบสองครับดูเลนชุสกาลอฟ
เล่นอยู่กับไครัตอามาตี้นะครับทีม แชมป์ลีกของคาซัคสถานครับกฤษดาโดน press นะครับตอนนี้ไทยยังแก้ press ของคาซัคสถานไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้สวยครับกฤษดาให้มาจิรวัตรกลับบอลลงแล้วกระโดดอู้จังหวะจะยิงเนี่ยแหละครับไปโดนสกิดครับโอโอลาซอฟครับ
โอ้โหดูครับดิดยัดมาให้ทางจิรวัฒน์สอนวิเชียรแล้วนะครับแล้วจังหวะจะยกให้มันข้ามตัวฮิกิต้าเลยครับมีลงมาช่วยครับก็เลยได้เป็นแค่เตะมุม โอ้โห โอลาซอฟครับตามมาสกิดไว้ก่อน
กฤษดาครับจะยัดมุมแคบเลยโดนสวนแล้วครับจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยครับคาซัคสถานลักพลสายเนตรงามครับก็เป็นโค้ชคนไทยคนแรกนะครับที่พาทีมชาติไทยเนี่ยทะลุมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้นะครับ
ใช่ครับ
ยกจังหวะนี้สวยครับแล้วดีจังหวะนี้วรุษโอ้
โอ้มีมีช่องให้หลุดแบบนี้ไม่ได้ประตูครับมันก็ถูกหมดแล้วครับคืนไปให้วรุษแล้วก็กระดกข้ามทางด้านของอาตันอาตันตเยฟแล้วนะครับ
โห
โอ้ไม่ตรงกรอบครับ
หมดเวลาพอดีครับโชคดีไปครับลูกนี้
นี่ไม่งั้นโดนเลยนะครับ
ใช่ครับเสียงเสียงออดดังก่อนก่อนจังหวะยิงจังหวะออกบอลนะครับก็ไม่ได้ประตูครับลูกนี้โค้ชหมีก็
เขาก็เสียดายครับ
วันนี้สุดความสามารถแล้วเหมือนกันครับสำหรับการสู้กับ ทีมเบอร์หกของโลกอย่างคาซัคสถานนะครับ
ครับ
A few moments later.
ก็จบไปแบบกร่อยๆ แพ้ เจ็ดศูนย์ เลยก็ ลำบากหน่อยนะฮะสำหรับ ทีมชาติไทยในการเจอกับคู่แข่งอย่างคาซัคสถานนะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจกับทีมฟุตซอลไทยด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่อง GOAT TV ช่องนี้ กับ vlog แบบนี้เดี๋ยวไปพากย์บอลที่ไหนเดี๋ยวมาฝากอีกแล้วกันนะฮะวันนี้ก็พยายาม ที่จะลุ้นอย่างเต็มที่แล้วเหมือนกันนะฮะแต่มันก็ไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ได้จริงๆนะฮะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะฮะกลับบ้านแบบเงาๆ ฝ่ายเคอร์ฟิวกลับบ้าน กลับบ้านแบบกร่อยๆก็กะว่าจะมีรอยยิ้มซะหน่อยแต่ว่าไม่ทันละโดนเลยนะฮะสู้กันต่อไปครับสำหรับทีมฟุตซอลไทยนะแล้วก็กองเชียร์คนไทยอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe ช่อง GOAT TV ด้วยครับ